โอ้ ว้าว สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มาพบมาพ้อกับช่องพิม สาวลาวใต้เนาะ ตอนแลงตอนค่ำ เก็บข้าว มีฝนอีกเด้อ ฝนสิตกห่ำอีกเด้อ ลืมเอาหมวกลงมา มันจะเป็นสีเหลื่อมๆ ตาหน่อยนึง นี่เด้ นี่ข้าวเฮาก็เกี่ยวได้ส่ำนี้แหละ นี่ ให้เบิ่งเด้อ นี่เลยนะคะ เด้ เหลือน้อยนึง แต่ว่าก็ยังสุกได้อยู่ โอ้ เบิ่งเขาขนข้าวขนน้ำ โอ้ เอ้า โอ้ ลืมเอากระแดงข่อยให้ ขนข้าว ขนข้าว <laughs> ฟ้าก็ฮ้องฮึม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 อยู่ โอ้ยเนาะ เอ้า เอ้า ฟ้าว ฟ้าว ขนได้ไฮ่หนึ่งแล้วบ่ เอ้า โอ้ย โอ้ จะลงมาจะก็มาขนใบนี่บ่คะอ้วน จะลงมาจะก็มาขนใบนี่บ่ เบิ่ง ข่อยสิพา ข่อยสิย่างไปเบิ่งข้าว ย่างไปเบิ่งข้าวก่อนเด้อ เออ ถามข้าวนี่เด้อ อยู่แบบนี้เด้อ ย่างไปเบิ่งข้าวสุกก่อน ข้าวก็สุกหลายแท้ บ่ดีเคิ่งท่งเลย เพิ่นเกี่ยวน้อยเดียว ลมก็พัด ลมก็พัดวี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 มา ลมพัดข้าว ข้าวก็สิยุงเด้อบัดนี้ เกี่ยวบ่ทันเด้ มันก็สิยุงบัดนี้ สงสัยตอนแลงสิได้เกี่ยวไฮ่นี้แล้วนี่ ไฮ่ใหญ่เติบแล้วนี่ ไฮ่นี้ สู้มือ ข้าวงามแล้วก็สู้มือ โอ้ ตัวนี้ไฮ่น้อยๆ เด้ ไฮ่น้อยๆ เดียวๆ ไฮ่น้อยๆ เดียวๆ นี่ โอ้โห ตอนเช้านะ ตอนเช้านะแดดแดด บ่ได้ลงมาอัดคลิป ลงมาตอนแลง ตอนแลงมันคือฝนสิตก เอาหยังไปเบิ่ง สุกอยู่เบื้องนั้นก็สุกเลยนะ อยู่เบื้องนั้นก็สุก ข้าวสุกหนักเลย ข้าวสุก ข้าวหยังเต็มไปเบิดเลย กลางปลายนา ปลายนาก็สุกเลย ข้าวสุก ข้าวสุกสองสอบ สองสอบขาวว่าซั่น มันก็เลยเกี่ยวยาวเลยทีนี้ ฟ้าฮ้องบึ้ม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  ໂອ້ຍ ນີ້ ປາດໂທ້ ສຸກເຕັມເບິດ. ໂອ້ ຍາວຮອດໄປເລີຍ ແຖວນີ້ແຮງຍາວລົງໄປຮອດປາຍນາເລີຍ. ເຂົ້າສຸກກໍແມ່ນເບິດເດ້. ນີ້ຍັງວ່າ ນີ້ຍັງວ່າຮອດແຕ່ນີ້ ຮອດແຕ່ຕົ້ນຂີ້ເຫຼັກຕົວນີ້. ພີ້ ແຖວນີ້ ແຖວນີ້ນະ ປາຍນາເລີຍ ລົງພຸ້ນ ພຸ້ນ ປາຍນາພຸ້ນເລີຍ. ບໍ່ເຫັນແຕ່ ເຫັນແຕ່ໜໍ່ໄມ້. ສະເຢິນນະ ສະເຢິນກໍມາວັນນີ້ ໄປສະເຢິນໄປ ໄປ ໄປ ໄປ. ໂອ້ຍ ອາກາດເຢັນແຮງ. ພາສາວນ້ອຍມາຍ່າງຫຼິ້ນ ພາສາວນ້ອຍມາຍ່າງຫຼິ້ນ. ໂອ້ ຜິດທາງແລ້ວສະເຢິນ ສະເຢິນຜິດທາງແລ້ວ. ໄປເລີຍບໍ່ສະເຢິນ? ສະເຢິນບອກວ່າຜິດທາງ. ບໍ່ພໍແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ?
บักสีดา บักสีดา โอ้ นี่ นะ ทั้งเสือเจ้านี่ ให้ข้าวนี่ ข้าวสองหน่วย เขาบ่ไปนำเจ้าได๋ หอมๆ นะ แบะ แบะ พุ่นน่ะ งัวก็ยังว่าแบะ
ข้าวบางเฮาก็เกี่ยวไวกว่านี้ ถ้ามันข้าวน้ำก็เกี่ยวไวบ่ได้ ซุ่มแฮงบางอยู่ลุ่ม นี่ข้าวซุ่มนี้มันพอเป็นกระทะ ลงไปพุ้นมันปางมันปวด งามข้าว เขาลงไปจังได๋วะ ลมมาสู่หน้าตาคน ทางหูทางตา
เด้ก็ไปทางนี้ ไปทางเจ้าเกี่ยวหั่น มาเลย มาเลย เกี่ยวข้าวนาแดงเลย เกี่ยวพอฝนตกค่ำ โอ้ เขาเกี่ยวผู้เดียวแล้วเด้ แล้วสิเหมาเอาไฮ่เดียวผู้เดียวแล้ว
เอาเกี่ยวไปเกี่ยวไปมันก็ให้หนู
เอาตอกลงไม้ไผ่ซะ
เอาให้กูนี่แหละ
เอา น้ำเจ้านี่ใส่เกี่ยวอยู่
อ้าวมันเบิดเลย
โอ้จะไปเกี่ยวเบิด เอาไปแต่ไหนได้
อ้าวกองไม้อุ้มไม้
เอา
กายใส่หันไว้
เอาซะ มันนี่
เออใช่
เอา อีพอเราลงมาเกี่ยวบ่
มันมีกองขาวเพื่อจะได้มันหมัดน้อยมันกองยาก มันหมัดเป็นหมัดกองพวกหมัดหมัดกองข้าวดี
พูนทางพูนพ้นตกได้ค่ะทางอันน่ะ ทางใต้ค่ะ
ว่าไม่ดอง
เออว่าไม่ดองพ้นตกอยู่
ไม่ซอง
เออ ตกอีเขาว่ามื้อนี่ค่ะ แต่ว่าที่มันคือ
ตกบ่ว่าทางปลายหน้าสามนี่แหละพอดีเกี่ยว
จะได้กินข้าวเหมาอยู่บ่ปีนี้นะ
ทางปลายหน้าของเขาได้แทนฮะ
จะได้กินข้าวเหมาอยู่บ่
กินเด้อของเฮ็ดแบบ
ขี้ข้านบ่ นี่
นี่ เฮ็ดตัวปุ๋ยแบบว่าได้เห็น
ข้านบ่
อยากจะซื้อเอา กูบ่อยากกูบ่ซื้อกูเลย ไปมากัน
อยากกินอ่อนๆหั่นนะแม่
นี่บอก
เอา